หลง ส่วนใหญ่หลงแล้ว พยายามรู้สึกไว้ ทำกรรมฐานช่วงแรกๆนะ แม้ว่าตั้งใจไว้หน่อยหนึ่ง ใจมันจะแน่นๆตึงๆอันนี้มันตึงเกินไปแต่ว่า ต้องเป็นทางผ่าน เริ่มต้นก็ตึงไว้หน่อยหนึ่งนะ พอทำไปช่วงหนึ่งใจมันจะค่อยคลายออกมันจะได้พอดี นี่บางคนตั้งไว้แรงไปแน่นอึดเลยไม่ยอมคลายนั้นใช้ไม่ได้เหนื่อย บางคนก็เริ่มต้นจะเอาให้พอดีนะใจมันจะคลาย แป๊บเดียวก็หนีไปแล้ว อันนั้นยิ่งใช้ไม่ได้มากกว่า ตึงไว้ก่อนแล้วค่อยผ่อนลงทีหลังแล้วพอดี สิ่งเหล่านี้สอนกันไม่ได้ เป็นศิลปะ ในหลักการก็บอกให้รู้สบายๆ เน้นพูดในหลักการ ตอนลงมือปฏิบัติจริงก็เพ่งทั้งนั้นแหละ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไป แค่ไหนพอดีนะ ค่อยๆฝึก ตรงจุดที่เราภาวนาเป็นนะใจมันจะตั้งมั่นเด่นดวงสบาย ไม่เครียดไม่ตึง ก็ไม่หลง แต่กว่าจะถึงตรงนี้บางคนฝึกเป็นเดือนๆเลยอย่างพระเนี่ย มาบวช ก็โยมแหละมาบวชเป็นพระ หลวงพ่อก็ฝึก อันแรกที่ต้องฝึกอะไรก็คือ ตรวจสอบ เรื่องวินัยนะ ถ้าไม่เคยบวชมาก็สอนวินัย ถ้าเคยบวชมาต้องตรวจสอบ ซ่อนอาบัติอะไรมาหรือเปล่า ซ่อนอาบัติก็ต้องแก้อาบัติก่อน ถ้าเคยปาราชิกมาอะไรนี่ก็บวชพระไม่ได้ ให้บวชเณรนะให้แค่นั้น พอผ่านเรื่องวินัยก็เรียน พระวินัยนะ รวมทั้งเรียน วินัยนอกปาฏิโมกข์ พระไม่ได้ถือศีล227เท่านั้นนะ มีอีกเยอะแยะเลยนะ เรียกพวกอภิสมาจารพวก ข้อวัตรทั้งหลาย อย่างเวลาเราเจอพระผู้ใหญ่กว่าเรามีข้อวัดยังไง อยู่กับอุปัชฌาย์ต้องทำยังไง อุปัชฌาย์ก็มีข้อวัด จะดูแลลูกศิษย์ยังไง อย่างข้อวัดของอุปัชฌาย์หลวงพ่อไม่ต้องทำ หลวงพ่อไม่ใช่อุปัชฌาย์ หลวงพ่อเป็นอาจารย์ก็มีข้อวัดของอาจารย์ ก็เหมือนกับข้อวัดอุปัชฌาย์ ลูกศิษย์ก็ต้องเรียนจะปฏิบัติกับอาจารย์ยังไง หรือเวลามีแขกมา มีพระคันตุกะมาจะทำยังไง หรือการถือธุดงค์จะถือยังไง อยู่วัดในเมืองเนี่ยถือธุดงค์ได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้ธุดงค์มี13ข้อ พวกเราไปทำบ้างยังได้เลยบางข้อนะ อย่างนั่งฉันข้าวอาสนะเดียวหมายถึงวันละครั้ง ก็ทำได้ ฉันเฉพาะในบาตร อย่างนี้ก็ทำได้ใช่ไหม ฝึกได้ มีข้อวัด อยู่โคนไม้อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ฆราวาสทำไม่ได้ ไปอยู่โคนไม้ ในสวนสาธารณะก็ถูกฉุด หรือถูกปล้นทำไม่ได้ เรื่องวินัยนะก็เรียนกันช่วงหนึ่งแหละ ถ้าจากนั้นก็ฝึกสมาธิ การฝึกสมาธินะหลวงพ่อก็ดู คนไหนจะเดินทางฌานก็ฝึกไปทางฌาน คนไหน เดินทางฌานไม่ได้นะก็ฝึกให้ได้คณิกะสมาธิสมาธิชั่วขณะ ในยุคเราก็ได้แค่นี้แหละ ที่เข้าฌานได้มีนับตัวได้ มีไม่มากนะ ใจมันวุ่นวายทั้งวันวอกแวกวอกแวกไปเรื่อย พระรุ่นนี้สมาธิจะตก สู้รุ่นครูบาอาจารย์ไม่ได้เทียบกันไม่ติดเลย ครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อไปเรียนด้วยนะท่านสมาธิแม่นมากแต่ละองค์ แล้วก็ ทรงฤทธิ์ทรงอภิญญากัน เยอะเลยหลายองค์เก่ง มีความสามารถพิเศษต่างๆแตกต่างกันไปแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะ รุ่นเราเนี่ยนะแค่ไม่เล่นอินเทอร์เน็ตก็บุญแล้วล่ะไม่ต้องเอาทรงฌานหรอกนะ พระเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยหลวงพ่อไม่เลื่อมใส ไปไม่รอดหรอก สู้กิเลสไม่ไหว นี่อินเทอร์เน็ตนะยิ่งกว่าที่อโคจรอีก อย่างพระบอกห้ามไปเที่ยวชายทะเลเป็นที่อโคจร บางที คนไปโป๊อยู่เต็มทะเลอะไรเงี้ย อินเทอร์เน็ตเนี่ยยิ่งกว่าทะเลอีกใช่ไหม เพราะงั้นห้ามไม่ให้พระเล่น ส่วนพระอาคันตุกะหลวงพ่อก็บอกไม่ควรเล่น ถ้าท่านจะเล่นก็เรื่องของอุปัชฌาย์อาจารย์ท่านไม่ใช่เรื่องหลวงพ่อแต่พระในนี้ไม่ได้ แอบเล่นไม่ว่าเพราะไม่รู้ แต่นานๆก็รู้ ก็อยู่ไม่ได้ ต้องฝึกให้จิตมันมีสมาธิที่แท้จริง พระมาเนี่ยทั้งๆที่ตั้งใจนะตอนเป็นโยมก็ว่าภาวนาดีแล้วละมาเป็นพระเนี่ยต้องฝึกใหม่ สมาธิที่โยมมีนะ เล็กน้อยเหลือเกิน อ่อน งั้นพวกพระนะบางองค์เดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนอะไรนะ จิตเพิ่งจะตั้งมั่น แต่โยมก็ทำได้นะไม่ใช่ไม่มีก็ทำได้ นะไม่ต้องตกใจว่าโอ้ยสวยแล้วไม่ได้บวชเป็นพระนะ <laughs> ฆราวาสก็ทำได้อยู่ที่มีวินัยไหมนะ แบ่งเวลาไว้เลยทุกวันนะต้องทำในรูปแบบ นะ นั่งสมาธิไปเดินจงกรมไปนะพุทโธไปอะไรก็ทำไปเถอะ ให้มันเด็ดเดี่ยวลงไป แล้วก็คอยรู้ทันจิตใจเวลามันหลงมันไหลไปนะคอยรู้ทันไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง เดี๋ยวสมาธิก็ค่อยๆเพิ่ม พอสมาธิดีแล้วก็ถึงขั้นเดินปัญญาแล้ว ไม่ทำจิตให้นิ่งให้เฉย ดูจิตมันทำงานนะหรือจะดูกายมันทำงานก็ได้ ดูกายทำงานดูจิตทำงาน ก็เจริญปัญญาได้เห็นมีแต่ของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะดูอย่างนั้น ฝึกไป อ้าวพวกอยู่วัดส่งกันบ้านพรุ่งนี้หลวงพ่อไม่อยู่ไม่ได้ส่ง จะส่งก็ส่งสักวันนี้
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ ปกติไม่ค่อยมากราบหลวงพ่อค่ะอยู่ต่างประเทศหนูใช้วิธี สวดมนต์ กับดูกายที่หลวงพ่อเคยบอกให้ดูกายใช่ไหม
ใช้ได้ ไปฝึก ฝึกไปเรื่อยๆยังมี ส่วนที่เกินอยู่นะคือการบังคับจิตดูออกไหม ถ้าดูออกก็ผ่าน
กราบนมัสการหลวงพ่อ อยากให้หลวงพ่อช่วยดูว่า พัฒนาขึ้นไหมครับ
ดูเสร็จแล้วพัฒนา ต้องฝึกอีกยังพัฒนายังไม่พอนะต้องฝึกไปเรื่อยๆ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
สังเกตไหมใจเราเดี๋ยวก็เคลื่อนไปเดี๋ยวก็บังคับเดี๋ยวก็เคลื่อนเดี๋ยวก็บังคับดูออกป่ะ นั่นแหละรู้ทันมันไปเรื่อยๆนะ เราบังคับอยู่ก็รู้เราเผลอไปอย่างตอนนี้เผลอแล้วเคลื่อนไปเราก็รู้ รู้ไปบ่อยๆเดี๋ยวมันจะได้เดินปัญญา ตอนนี้มันมีสมาธิ พอเดินปัญญาได้แล้ว จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว การเดินปัญญาก็คือดูกายมันทำงานดูใจมันทำงาน ไปฝึกเรื่อยๆ แล้วพอใจฟุ้งซ่านกลับมาทำความสงบนะอย่าทิ้งสมถะ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ มันเหมือนจะคือเวลาหลวงพ่อเทศมันก็เหมือนจะเข้าใจในหลักการนะคะแต่เวลาเราปฏิบัติจริงๆเราทำไม่ได้เห็นเกิดดับอย่างที่หลวงพ่อพูดนะคะ
นั่นแหละต้องอย่างนั้นแหละค่อยๆฝึกไป ถ้าหลวงพ่อเทศแล้วก็ทำได้เลยบรรลุพระอรหันต์ไปหมดแล้ว มันทำไม่ได้มันต้องไปดูของจริง สิ่งที่หลวงพ่อเทศให้ฟังมันเป็นปัญญาของ ครูบาอาจารย์เป็นปัญญาหลวงพ่อไม่ใช่ปัญญาของเรา แล้วพัฒนาปัญญาของตัวเองขึ้นมา ปัญญาของใครก็ล้างกิเลสของคนนั้นแหละ คอยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเห็นไหมใจเราไม่เคยเหมือนกันสักวันตัวนี้เห็นแล้วใช่ไหม เห็นไหมในวันเดียวกันเช้าสายบ่ายเย็นค่ำดึกใจเราไม่เหมือน เนี่ยก็ได้อีกช็อตหนึ่งแล้วอีกระดับหนึ่งแล้วไม่ใช่ช็อตอีกระดับหนึ่งแล้ว ต่อไปก็ดูไป แต่ละขณะ เห็นรูปใจก็เปลี่ยนได้ยินเสียงใจก็เปลี่ยนคิดใจก็เปลี่ยนรู้สึกไหม ถ้าดูได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว ก็ฝึกไปเรื่อยดีขึ้นเยอะแล้วละ
ขอบคุณค่ะ
นมัสการหลวงพ่อค่ะ ตอนนี้ขณะที่ปฏิบัติจิตก็ยังฟุ้งอยู่อะค่ะ
จิตอะไรนะ
ยังฟุ้งกระจายอยู่อะค่ะ เหมือนเรายิ่งบังคับยิ่งจะฟุ้งอะค่ะ
ไปบังคับมันทำไมเรา มันบังคับไม่ได้ ถ้าบังคับก็อึดอัดนะเครียด แต่อยู่ๆไปห้ามบังคับก็ห้ามไม่ได้อีก บังคับแล้วรู้ทันไป เดี๋ยวใจมันฉลาดมันก็เลิกบังคับไปเองแหละ แต่ถ้าบังคับเราคิดว่าดีก็จะบังคับไปทั้งชาติ แต่ถ้าเรารู้ว่าบังคับนี่คือความปรุงแต่ง ใจมันก็เลิกบังคับไปเอง ใจที่หลงไปเป็นความปรุงแต่งฝ่ายชั่ว เรื่องอปุญญาภิสังขาร ใจที่เราบังคับไว้เรียกว่าความปรุงแต่งฝ่ายดีปุญญาภิสังขาร ตัวที่พยายามจะไม่ปรุงแต่งเรื่องอาเนญชาภิสังขารเป็นความปรุงแต่ง ใจเราก็ปรุงแต่งอยู่สามแบบนี้แหละหมุนไปหมุนมาทั้งวันทั้งคืน ส่วนใหญ่ก็จะสองอัน หลงไปนะก็บังคับ ถ้าคนที่ไม่ได้ภาวนามีอย่างเดียวคือหลง ถ้าเราเป็นนักปฏิบัตินะมีหลงมีบังคับมีรู้สึก มีสามอย่าง ค่อยๆฝึกไปต่อไปไม่มีบังคับนะเหลือแต่หลงก็รู้หลงก็รู้ แล้วพอสุดขีดจริงๆเหลือแต่รู้ไม่มีหลง ค่อยๆพัฒนาไป
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ โยมได้ฟังเทปฟังซีดีแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางของหลวงพ่อมาระยะเรื่อยๆนะคะสิ่งที่เห็นก็คือ จิตจำสภาวะความโกรธความโลภความหลงได้
อืม
แต่ยังไม่เป็นกลาง
อืม
บางครั้งก็เป็นกลาง
อืม
ก็เพิ่งฝึกดูว่าความไม่เป็นกลางเป็นอย่างนี้
อืม
นะคะก็ยังมีความโทสะแรงแต่ก็ จำไว้ว่ามันเห็นค่ะ แล้วก็อยากจะขอคำแนะนำจากพระอาจารย์หลวงพ่อค่ะว่าโยมควรจะใช้กรรมฐานแบบไหนที่จะทำให้วางใจเป็นกลางได้เจ้าค่ะ
การวางใจเป็นกลางทำได้หลายอย่างนะอันหนึ่งใช้สมถะ ใช้ไม่ได้หรอก อันนั้นเป็นเรื่องของสมาธิ อันหนึ่งกลางด้วยสติคือรู้ทันที่ไม่เป็นกลาง พอเรารู้ทันความไม่เป็นกลางชอบไม่ชอบอะไรเงี้ย มันจะดับมันก็เป็นกลาง อีกอันหนึ่งกลางด้วยปัญญา ตัวนี้สำคัญที่สุด เรียนรู้ความจริงของมันไปเรื่อยๆเรียนรู้ความจริงมันเรียนได้สองระดับอันแรกรู้สภาวะเช่นโลภโกรธหลงเกิด อันที่สองรู้ปฏิกิริยาต่อสภาวะคือความยินดียินร้าย ความไม่เป็นกลาง พอเราเห็นความยินดียินร้ายด้วยสตินะมันดับ มันก็กลางเพราะสติ แล้วก็เห็นสภาวะมันทำงานไปเรื่อยๆ พอเห็นสภาวะทำงานไปเรื่อยๆต่อไปปัญญามันเกิดมันก็จะเห็นนะ สุขหรือทุกข์ดีหรือชั่วเกิดแล้วดับเท่าเทียมกันตัวนี้ด้วยปัญญานะ มันจะกลางด้วยปัญญาเนี่ยเป็นประตูแห่งอริยมรรค ตอนนี้ก็กลางด้วยสติไปก่อน
ขอกราบอนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อค่ะและขอกราบขอบพระคุณที่เมตตา ที่ทำให้ลูกได้เห็นช่องทางที่จะพ้นทุกข์เจ้าค่ะ
ภาวนาได้ดีแล้วนะภาวนาได้ถูกแล้วมาจากไหนเนี่ย ภาวนาดี สังเกตไหมจิตบางทีมันก็ผุดความเบิกบานขึ้นมาได้เองเห็นไหม อย่างเมื่อกี้ อนุโมทนาหลวงพ่อจิตก็เบิกบานขึ้นมา รู้อย่างที่มันเป็น มันทำงานของมันได้เอง นะ บางคนทำกรรมฐานนะ แล้วงงสับสนหรือว่าหวาดกลัวอะไรเนี่ย ใช้วิธีนึกถึงหลวงพ่อ ใช้ได้นะเพราะมันก็เป็นสังฆานุสตินึกถึงครูบาอาจารย์ จิตก็มีปีติมีความสุขอะไรขึ้นมา ไม่ใช่หลวงพ่อเก่งนะแต่เป็นเรื่องกลไกของจิตเราเอง เรานึกถึงครูบาอาจารย์สมาธิเราก็เกิด เคยมี พระคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะท่านไปอยู่ในถ้ำ แถวเพชรบูรณ์ อยู่ถ้ำแล้วมันหนาวมากกลางคืน ท่านไม่รู้จะทำยังไงผ้าผ่อนก็มีอยู่แค่นี้ แทบจะขาดใจตายอย่างนี้ ทำอะไรไม่ได้ท่านก็นึกถึงหลวงพ่อนะนั่งสมาธิไปนึกถึงหลวงพ่อไป จิตมันก็รวม ท่านบอกเห็นเวลาหายใจออกนะเหมือนไฟเนี่ยพุ่งออกมาจากรูจมูกนะพุ่งไฟพุ่งออกมาสักศอกหนึ่งนะพุ่ง อยู่กับไฟ ไม่หนาวไม่หนาว อุ่น ใครเคยรู้สึกไหมนึกถึงหลวงพ่อแล้วเหงื่อตกเลยใครเคยเป็นไหม <laughs> มีคนหนึ่ง ถ้านึกถึงหลวงพ่อแล้วร้อนเลยนะ พลังงานมันเยอะ <laughs> นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะ นึกถึงทานนึกถึงศีล นึกถึงสมาธินะ นึกถึงความตาย นึกถึงร่างกายนึกถึงลมหายใจอะไรเงี้ย สิ่งเหล่านี้ทำให้เรา เกิดสมาธิขึ้นทั้งหมดเลยนึกถึงความสงบ ตำราบอกนึกถึงพระนิพพาน ก็เราไม่รู้จักนิพพานไปนึกไงมันก็ไม่เป็นนิพพาน เราก็นึกแค่ความสงบ เราทำใจสบายซิพวกเราได้ยินเสียงของความเงียบไหมเสียงกลิ่งอยู่ในหู เห็นไหมใจก็สงบได้เห็นไหมง่ายๆอยู่กลางถนนเสียงดังๆนะเสียงอันนี้ก็มีตลอดแล้ว อย่าไปติดมันนะ เริ่มติดแล้ว จิตมันเริ่มซึมแล้ว อย่างคิดถึงทานเราให้ทานมาอะไรเงี้ยนึกถึง เราก็มีความสุขนะ เราไม่ได้ให้เองเราอนุโมทนานึกถึงว่าคนอื่นทำทานอะไรเงี้ยเราก็มีความสุข ง่ายๆสมาธิอ่ะ ถ้าทำเป็นนะอะไรๆก็เป็นหมดอ่ะ ทำได้หมดอ่ะเยอะแยะไป นี่มีโยม อยู่ประเทศอะไรจะไม่ได้นอร์เวย์ ถวายเงินหลวงพ่อมา500,000นะ หลวงพ่อก็เอาเข้าวัดไปขุดบ่อเนี่ย อนุโมทนาสิ จะได้บุญนะ เห็นไหมบุญหาง่าย แต่ตอนนี้เป็นบุญทางโลกแล้วใจฟุ้งซ่านไปหมดแล้ว นะ อย่าให้ฟุ้งซ่านนะ ภาวนาของเราไปอะไรๆก็สู้ปฏิบัติไม่ได้หรอก อยู่กับโลกทำโน้นทำนี่นะก็ทำได้แค่มีความสุข ทำทานถือศีลทำสมาธิก็ได้แค่ความสุข เจริญปัญญาคือมาเรียนรู้ความจริงของกายของใจนะ จะได้ความหลุดพ้น หลุดพ้นด้วยปัญญา อาศัยศีลอาศัยสมาธิเกื้อกูล ให้การเจริญปัญญาสะดวก ถ้าศีลเราไม่ดีใจก็ฟุ้งซ่านใจฟุ้งซ่าน จะดูความจริงของกายของใจดูไม่ได้ มันเป็นลำดับไป เราก็พยายามฝึกตัวเองให้จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวอย่าวอกแวก จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ดูกายมันทำงานดูใจมันทำงานไป จนปัญญามันเกิด ปัญญาสั่งให้เกิดไม่ได้นะ ปัญญาตัวนี้เป็นภาวนามยปัญญาปัญญาจากการเจริญสติเจริญภาวนานะ ภาวนาไม่ได้ท่องพุทโธนะ ภาวนาว่าการเจริญสติเจริญปัญญา ฝึกไปเรื่อย พอจิตมันมีปัญญามันจะ ถ้าปัญญานิดๆหน่อยๆนะมันจะเบิกบานสว่างขึ้นมา ถ้าปัญญาแก่กล้าพอ ก็จะเกิดอริยมรรค แสงสว่างปรากฏขึ้น แต่ไม่ใช่สว่างอย่างนิมิตนะสว่างอย่างนิมิตเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้แสงสว่างของปัญญา พระพุทธเจ้าบอกว่าแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อันนี้เรื่องจริงเลย อย่างเวลาปัญญา ขั้นโลกุตระมันเกิดเนี่ย บางทีโลกธาตุดับนะไม่มีกระทั่งพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่มีอะไรเลยนะ ความสว่างไสวมันอยู่ในจิตของเราเองนะมันสว่าง ถึงไม่มีพระอาทิตย์พระจันทร์มันก็สว่างของมันได้ งั้นแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะ เวลาที่พวกเราภาวนาแล้วเกิดความรู้ความเข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมารู้สึกไหมมันสว่างไสวมันเบิกบานมันมีความสุข ใครเคยภาวนาแล้วเกิดความเข้าใจบางอย่างแล้วก็มีความสุขยกมือซิมีไหม ก็เยอะเหมือนกันนะ แต่มีความสุขเรารู้แล้วก็ทิ้งมันไป ไม่ไปเก็บมันไว้นะ ความรู้ เป็นแค่ทางผ่านอย่าไปเก็บมันไว้ปล่อยมันทิ้งไป เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่มีสติอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆ เกิดความรู้ความเห็นอะไรก็สักว่ารู้ว่าเห็นแล้วก็โยนทิ้งไปนะแล้วก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ไปเรื่อยๆฝึกอย่างนี้ไป ก็จะวันหนึ่งไม่ได้มรรคได้ผลหรอกไม่ยาก ใครจะถาม หลวงพ่อนะ เดี๋ยวไปถามผู้ช่วยสอน หลวงพ่อเสียงไม่ค่อยมีหรอกนะ เดี๋ยวต้องเก็บเสียงไว้คุยกับพระหน่อย จะกระแอมนะก็เกรงใจ นะคุณหมอท่านนั่งอยู่ตรงนี้ นะ เอาซะหน่อย ไม่ได้ หมอหลายท่านนะที่ศิริราช หลวงพ่อก็ไม่ได้อยู่สอนพวกเราแล้ว มรณภาพไป ตั้งแต่ปี59แล้ว นั่นเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ได้หมอหลายหมอช่วยกัน ช่วยรักษา เวลาไม่สบายหลวงพ่อจะหาหมอนะ ส่วนใหญ่หมอมาหาก่อน เราค่อยไปหาหมอ นี่พวกเราบางคนก็หวังดีนะ แต่ละคนจะมีสูตรยาอะไรต่างๆนานาเยอะมากเลยนะ ถ้าหลวงพ่อฉันยาทุกอย่างที่พวกเรามาให้หลวงพ่อมรณภาพแล้วไม่เน่าไม่เปื่อยอ่ะ เชื้อโรคตายหมด เลยบอกพวกเราว่าก็เอาคิดจะเอายา คิดจะแนะนำอย่างโน้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยก็อนุโมทนานะแต่หลวงพ่อไม่ได้ใช้หรอก หลายยานะก็ร่างกายมันก็รับไม่ไหว หลวงพ่อไม่ค่อยเชื่ออะไรที่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ ไม่เชื่อสิ่งที่ ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ อย่างทำอันนี้เราจะดีทำอันนี้เราจะเฮงไม่เคยเชื่อเลย ฟังหลวงพ่อมานานแล้ว เคยได้ยินหลวงพ่อพูดคำว่าโชคดีโชคร้ายไหม ไม่มีเพราะอะไรทำไมไม่เคยพูดคำว่าโชคดีโชคร้าย เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่เคยอยู่ในใจเลย จะดีหรือไม่ดีอยู่ที่กรรมที่การกระทำของเราเอง ไม่ใช่โชคดีโชคร้ายไปโทษโชคโทษดาว เนี่ยตอนนี้ คนคลุ้มคลั่งเอาปืนมายิงมากเพราะดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้ ดาวอังคารอยู่ตรงนี้ ไปโทษดาว ไปโทษดาว ถ้าเรียนอาชญาวิทยา จะรู้ว่ามันเรียนแบบกัน แต่ถ้าก่อการร้ายแล้วถูกยิงทิ้งหมดนะ แป๊บเดียวก็เลิก ประเภทน้อยใจเมียเอาปืนขึ้นมายิงเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะไม่มีถ้าติดตารางไป มันเป็นเรื่องเหตุเรื่องผลมันไม่ใช่เรื่องดาว มันเริ่มตั้งแต่ไปปล้นทองใช่ไหม ปล้นทองยิงคนตายเจอใครก็ยิง มาคลั่งขึ้นมาก็ยิงคนอีก เมื่อวานก็มีมั้งที่จุฬา ยิงปืนเล่น ไม่ได้ยิงใครหรอกเครียดที่ยิงปืนเล่น จำไว้อย่างนะถ้าเครียดนะ อย่ายิงปืนจุดประทัดแทน ติดคุกน้อยกว่ากันเยอะเลยนะ ไปซื้อประทัดไว้เครียดถ้าจุดประทัดดีกว่ายิงปืนนะ ใช่ไหม ถ้าเขามาถามว่าจุดอะไรอ๋อตอนเชงเม้งลืม เพื่อตำรวจเห็นใจนะ มันอยู่ที่ใจเราอ่ะ มันจะชั่วหรือไม่ชั่วตามใจกิเลสไปนะมันไม่มีที่สิ้นสุด อย่างพอเครียดเราก็โวยวายตีคนโน้นด่าคนนี้ นะไล่ยิงคนโน้นคนนี้ เราจะยิ่งอ่อนแอลงเรื่อยๆไม่ใช่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะ จิตใจนะจะอ่อนแอลงเรื่อยๆเพราะเราตามใจกิเลส กิเลสก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น งั้นพยายามอย่าไปตามใจกิเลสนะพยายามสู้กับมัน เครื่องมือในการสู้กิเลสมีศีลสมาธิปัญญา ถ้ากิเลสมันแรงกว่าเราเข้มแข็งกว่าเรานะตั้งใจถือศีลไว้ยังไงก็ไม่ผิดศีลตั้งใจอย่างนี้ ถ้าจิตเรามีกำลังมากขึ้น มีสมาธิ มันจะไม่ได้ตั้งรับกิเลสแล้วแต่มันจะข่มกิเลสไม่ให้เกิด นะ ศีลเนี่ยเป็นเครื่องรักษาจิตไม่ให้แพ้กิเลส นะ สมาธิเป็นเครื่องข่มกิเลสไม่ให้มา ย่ำยีจิต ปัญญาเป็นเครื่องขุดรากถอนโคนกิเลส ปัญญา ดูกายดูใจของเราไปเนี่ยแหละ วันหนึ่งจะขุดกิเลสทิ้งได้ นี่ถ้ากิเลสมันแรง เกินสมาธิเกินปัญญาเรารักษาศีลยังไงก็อย่าให้ผิดศีล อย่าไปทำร้ายคนอื่น อย่าไปเบียดเบียนคนอื่น อย่าไปทำลายทรัพย์สินคนอื่น อย่างโมโหขึ้นมาเอาปืนไปยิงถังแก๊สให้ไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องถามเลยว่าจะไปไหน ใจที่คลุ้มคลั่งก็ไม่มีสติอยู่แล้วล่ะยังไงก็อบาย แล้วเที่ยวไล่ฆ่าคนอะไรต่ออะไรเนี่ย ไม่รู้สึกผิด นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าบอกท่านไม่เห็น อะไรมีโทษร้ายแรงเท่ามิจฉาทิฏฐิเลย งั้นพวกมิจฉาทิฏฐิเนี่ย ส่วนใหญ่จะลงนรกที่ลึกเลย ถึงอเวจีได้เลย งั้นอย่างนึกสนุกแล้วไล่ฆ่าคนนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิร้ายแรงนะ ไม่ต้องมีฤทธิ์ แต่ดูด้วยหลักการของเหตุผล เราก็พอประเมินได้ว่าไปไหน งั้นไอ้ ซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายตอนนี้มันอยู่ที่ไหนไปดูเอาก็แล้วกันไปภาวนาเอา วีรชนคนเก่ง เที่ยวรังแกคนอะไรเงี้ยไปอยู่ที่ไหน เอากลับบ้าน ถ้ายังไม่กลับมีข้อติดขัด ก็ถามผู้ช่วยสอนนะอันนี้ก็มีหลายคน